จะพาพี่ย่าไปดูในสถานที่ท่องเที่ยวสุดจึ้งไปดูที่ไหนนั้นเดี๋ยวไปติดตามกันค่ะ อันซีนสุดจึ้งภูผาม่านขอนแก่นนะคะนักท่องเที่ยวชวนครอบครัวสัมผัสความสวยงามของธรรมชาติบลูลากูนสระสีเขียวมรกตนะคะอันซีนอำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นหลังฝนตกต้นไม้นะคะโดยรอบเขียวขจีบรรยากาศเย็นสบายติดตามได้จากรายงานค่ะ
สระสีเขียวมรกตที่ตัดกับริ้วลายหินปูนสีเทาของเหมืองหินเก่าโรงโม่หินกลายเป็นภาพเงาสะท้อนน้ำที่งดงามเป็นอีกแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของอำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นสระมรกตแห่งนี้เกิดจากการทำเหมืองหินที่ขุดลึกลงไปในเขาซึ่งมีความลึกกว่า 70 เมตรและน้ำมีสีเขียวมรกตสวยงามเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวในตำบลนาฝายอำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นด้วยความลึกและประกอบกับเขาหินปูนจึงมองเห็นพื้นน้ำเป็นสีเขียวมรกตสวยงามทำให้ในทุกวันจะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเพื่อชมความสวยงามของสระมรกตแห่งนี้ นายบัณฑิตแก้วพรหมนักท่องเที่ยวชาวจังหวัดขอนแก่นหนึ่งในนักท่องเที่ยวที่พาครอบครัวมาที่นี่บอกว่าตนมาตามรีวิวใน TikTok และใน Facebook จึงพาครอบครัวมาดูด้วยตาและสัมผัสกับธรรมชาติภูเขาล้อมรอบและถ่ายรูปเซลฟี่อวดเพื่อนๆถึงแม้ตรงนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแต่ก็เป็นสถานที่ที่สามารถฮีลใจในช่วงวันหยุดได้
ในช่วงของวันหยุดครับผมก็เลยหาสถานที่ท่องเที่ยวที่นี่ใกล้ด้วยก็เลยมาเที่ยวในวันหยุดครับ
ค่ะมาแล้วประทับใจไหมคะ
ประทับใจครับผมบรรยากาศดีมากลมเย็นสบายด้วยครับผม
ได้ไปถ่ายภาพตรงจุดไหนมาแล้วคะ
หลายจุดเลยครับมีทั้งคาเฟ่ทั้งร้านก๋วยเตี๋ยวครับผม
ค่ะวันนี้มากับใครบ้างคะ
มากับครอบครัวครับ ครับ
พาครอบครัวมาเที่ยวใช่ไหมคะ
ใช่ครับผมท่องเที่ยวในวันหยุดครับผม
สำหรับบูลากูนตั้งอยู่ในอำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นซึ่งหากเดินทางจากตัวเมืองขอนแก่นจะใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงครึ่งและห่างจากตัวอำเภอภูผาม่านประมาณ17นาทีเส้นทางที่จะไปบูลากูนจะลึกลับซับซ้อนนิดหน่อยแต่ปักหมุดตาม Google Map ได้เลยหากใกล้ถึงจะมีป้ายบอกทางเป็นระยะระยะหรือสามารถจอดรถไว้ใกล้สระน้ำได้เลยตรงจุดนี้จะมีแผงขายของของชาวบ้านขายน้ำขนมทานเล่นและมีการจัดทำโต๊ะนั่งริมสระหลายจุดขณะนี้พื้นที่แห่งนี้กำลังดำเนินการเพิ่มสิ่งอำนวยความสะดวกทั้งป้ายบอกทางที่ชัดเจนป้ายแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวการอัปเดตข้อมูลแหล่งท่องเที่ยวผ่านสื่อโซเชียลรวมไปถึงห้องน้ำหรือการปรับปรุงซ่อมแซมถนนและไฟฟ้าส่องสว่างไปยังสถานที่ท่องเที่ยวเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับนักท่องเที่ยวสามารถท่องเที่ยวขอนแก่นได้ทุกวันแบบไม่มีเบื่อ ณัฐพงษ์เรืองวิริยะนุกุล NBT ภาคอีสานจังหวัดขอนแก่นรายงาน
ค่ะกับเที่ยวชมแชะบูลากูนที่อำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นกันไปแล้วนะคะน้องแก้วคุณผู้ชมคะ
ค่ะ ค่ะ